สวัสดีครับวันนี้พ่อเนสกับ
นี่ฟี่
ก็มีมายากลมาเล่นให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้พ่อเนสมีเชือกหนึ่งเส้นครับเชือกหนึ่งเส้นกับ ไม้กระบองนะไม้กระบองพลาสติกอะไรก็ได้ ก็พ่อเนสก็คือจะเอาเชือกครับมาพันใส่ไม้กระบองนะมาพันใส่ไม้กระบอง อย่างที่เล่นเล่นไปตะกี้เลยนะครับพันใส่ไม้กระบองนะพันอย่างเงี้ยปึ๊บ พันใส่ไม้กระบองครับทุกคนพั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 นไป พอเสร็จมาปุ๊บก็จะพันฝั่งอีกอีกฝั่งอีกข้าง พัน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  ไปครับ พัน ทีนี้วันนี้จะเสกให้มันหลุดออกจากไม้กระบองครับทุกคนโอมลึบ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 เพียง เป็นไงมั่งครับสำหรับมายากลนี้
เป็นไงบ้างคะ มีใครอยากได้ไปเล่นกับพี่ปานากับลูกกับหลานบ้างครับ
เดี๋ยววันนี้พ่อเนสกับน้องดิฟฟี่เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยนะ เดี๋ยวเรา
เฉลยกันเลย
เรามาเฉลยกันเลยนะครับทุกคน ก็อย่างที่อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะก็มีเชือกหนึ่งเส้นกระบอง
ก็ ก็ วนสองรอบนั่นแหละก็เชือกหนึ่งเส้น
ครับก็มาวนเชือกหนึ่งเส้นใช่ก็วนครับก็มัดเลย มัดเข้าไปปกติเลย
มัด ใช่
รอบที่สองเรามาจับตรงนี้ไว้ครับทุกคนเห็นไหมรอบที่สองจับนี้ไว้ปึ๊บเราก็พันอีกครับพันอีกพันอีกรอบ
พันค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆ
ปึ๊บใช่ แล้วทีเนี้ยตอนมันรวมกันฝั่งนี้ใช่ไหมครับที่เราทำท่าเราเหมือนเราจะหยิบอีกเส้นหนึ่งแต่ที่ไหนได้เราหยิบเส้นเดิมครับทุกคน เราหยิบเส้นเดิมนะแล้วก็ม้วนกลับมา
และทีนี้แล้วก็ พันออก
ม้วนกลับมาใช่ม้วนกลับมาม้วนกลับมา แล้วก็มาอย่างนี้เลยครับทุกคน พอเสร็จนะแล้วก็ปล่อยปล่อยนิ้วโป้งที่ว่าเรา
จับมาอยู่
จับไว้ครับจะดึงได้เลยอมกึบกึบเพียง ออกไปแล้วครับทุกคน เป็นไงบ้างครับสำหรับมายากลนี้
ไม่ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดิฟฟี่ทุกๆคลิปด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย